อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สิบห้านาที <laughs> นะครับผมผมอาจจะรวบรัดถ้าอย่างนั้นจะขออนุญาตรวบรัดสักนิดหนึ่งนะครับหัวข้อวิจัยของผมก็คือเรื่องออรานายูบากอกนะครับ ภาษาพื้นเมืองก็หมายถึงว่าชาวมาลายูแห่งบางกอกนั่นเองนะครับ จะเป็นหัวข้อเรื่องออรานายูบากอกหรือชาวมาลายูแห่งบางกอกราษฎรยุคสร้างบ้านแปลงเมืองในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ปกตินักประวัติศาสตร์นะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความพยายามในการที่จะหาหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ผมใช้ ในประเด็นหลักในการวิจัยชิ้นนี้ก็มีสองชุดด้วยกันก็คือหลักฐานของฝ่ายมาลายูเองนะครับก็คือฮิคยัตปัตตานี ซึ่งก็มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแล้วก็ใช้หลายฉบับอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อจะเอามาเป็นฐานในการความคิดเพื่อเพื่อจะได้ balance กันหรือว่าทำ ถ่วงดุลกันของทั้งสองฝ่ายอีกหลักฐานชุดหนึ่งก็คือหลักฐานชุดของสยามนะครับหลักฐานหลักๆก็คือพระราชพงศาวดารนะครับแล้วก็ ที่เป็นหลักฐานชั้นต้นที่สำคัญชุดหนึ่งเลยก็คือจดหมายเหตุหลวงอุดมสมบัตินะครับซึ่งเขียนขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้เป็นหลักฐานหลักๆเลยที่ใช้นะครับพยายามที่จะไปหา ฉบับที่เป็นฉบับที่เก่าที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับเพื่อที่จะได้ นำมาอธิบาย เพื่อให้เกิดดุลยภาพของทั้งความคิดทั้งสองเรื่องนะครับ ก่อนอื่นจะปูพื้นสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือ เรื่องของกรุงเทพในยุคสร้างบ้านแปลงเมืองและมุสลิมมาอยู่ในที่ทางตรงไหนนะครับและในที่สุดแล้วทำไมชาวมาลายูจะมาเติมเต็ม ในความขาดในกรุงเทพนะครับและนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปัจจุบันนี้ มุสลิมเป็นประชากรหรือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีจำนวนมากที่สุดก็อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับนะมีจำนวนมากที่สุดเลยลองไปก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันนี้ไม่รวมถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าลองจัดแบ่งมุสลิมในกรุงเทพหรือในช่วงต้นของการสร้างบ้านแปลงเมืองหลังจากที่กรุงศรีอยุธยา พูดง่ายแตกสลายไปแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องรวบรวมสร้างบ้านเมืองขึ้นมาใหม่นะครับสิ่งหนึ่งก็คือต้องพยายามหาไพร่บ้านพลเมืองมาเติมให้เต็มตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าในใน รัฐยุคจารีตนั้นกำลังคนถือว่าเป็นทรัพยากรสำคัญที่สุดในการสร้างรัฐนะครับรัฐจะไม่มีความมั่นคงเลยถ้าไม่มีกำลังคน นะครับในในยุคที่บ้านเมืองกำลัง พูดง่ายก็คือระส่ำระสายในช่วงแรกเนี่ยตั้งแต่สมัยธนบุรีถึงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยจำเป็นต้องมีกำลังคนเข้ามาเติมในเรื่องของการรบ นะครับการผลิตอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้น การกวาดต้อนผู้คนนั้นเป็นเรื่องปกติมากนะในรัฐยุคจารีตนะครับเช่นเดียวกันเพราะนั้นชุมชนมุสลิมเมื่อในช่วงต้นก็มีการตั้ง ชุมชนอยู่นะครับการตั้งชุมชนนั้นมีความสลับซับซ้อนพอสมควรตั้งแต่เรื่องของเชื้อชาติศาสนาภาษาไปถึงนิกายทางศาสนานะครับรวมทั้งวิชาชีพหรือความชำนาญการของแต่ละกลุ่มด้วยเพราะฉะนั้นการแบ่งแยกเนี่ยจึงมีลักษณะของการแบ่งในหลายๆบริบทด้วยกันนะครับแต่พอสรุปได้ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันหลายกลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีถิ่นฐานเดิมที่เมืองบางกอกหรือกรุงเทพมาก่อนนะครับกรุงเทพนั้นเป็นเมืองท่าเพราะฉะนั้นจึงมีมุสลิมตั้งถิ่นฐานมาก่อนแล้วนะครับหลักฐานเก่าแก่ก็คือมัสยิดที่เก่าที่สุดในกรุงเทพคือมัสยิดต้นสน นะครับซึ่งซึ่งเชื่อกันว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับนี่ก็เป็นชุมชนเก่ามากรวมทั้งเป็นสุสานที่เก่าที่สุดในกรุงเทพด้วยนะครับในปัจจุบัน นะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับกลุ่มเหล่านี้จะมีทั้งในรูปของบันทึกตำนานแล้วก็เป็นมิตรเป็นเรื่องเล่ามาตลอดเลยยกตัวอย่างเช่นกลุ่มสายตระกูลของพวกแขกเจ้าเซนนะที่เคยอยู่ในอยุธยาก็กลับมามาอยู่ในกรุงเทพนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์กับสายตระกูลบุญนาคอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่อยู่มานะครับรวมทั้งมุสลิมกลุ่มจามนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญมากก็จะมาตั้งชุมชนอยู่ในกรุงเทพเช่นกันนะครับกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักเดินทางเข้ามาใหม่นะครับเมื่อเริ่มตั้งบ้านตั้งเมืองเอ่อเริ่มเริ่มมี พูดง่ายก็คือเริ่มมีความสงบสุขขึ้นบ้างในระยะแรกก็มีพ่อค้ามุสลิมเข้ามาจากพื้นที่ต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะเข้ามาในในในยุคต่อมาซึ่งจะเริ่มเห็นชัดเจนมากก็คือเมื่อเข้าถึงในสมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามนะครับเราจะเห็นมุสลิมกลุ่มนี้มาจากอินเดียเป็นหลักเลยนะครับและจากนั้นก็จะมาจากประเทศต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่สามที่เข้ามานะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มตระกูลนานาที่ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เข้ามานะครับเข้ามาค้าขายในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ส่วนกลุ่มสุดท้ายซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยและจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของเราในวันนี้ก็คือกลุ่มที่ถูกกวาดต้อนเข้ามานะในลักษณะของเชลยนะครับซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยของมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพนะครับนะเป็นกลุ่มที่สี่ซึ่งเดี๋ยวผมจะเน้นอธิบายเรื่องการเข้ามาของกลุ่มนี้นะครับ ถ้าให้ดูในแผนที่อย่างรวดเร็วนะครับเราจะเห็นว่าการแบ่งกลุ่มของกลุ่มคนในในในเกาะเมืองของกรุงเทพนะครับ ในยุคแรกก็จะกระเถิบไปอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับก็คือทาง ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตะวันตกก็คือย่านฝั่งธนบุรีนะตั้งแต่คลองบางกอกน้อยลงมานะครับแล้วก็จนกระทั่งคลองสาขาลงมาจนถึงคลองบางกอกใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าจุดใหญ่ๆของมุสลิมก็จะตั้งอยู่นะครับเกณฑ์กลุ่มกลุ่มใหญ่เลยก็คือกลุ่มที่เราเห็นเนี่ยนะครับนะนี่จะให้ดูเป็นโดยสังเขปนะฮะก็คือบริเวณที่เป็นกลุ่มมุสลิมเก่าดั้งเดิมนะแถบมัสยิดต้นสนจากนั้นก็ขยายต่อมานะครับเป็นมัสยิดบางหลวงนะครับหรือหรือที่เรียกว่ากุดีขาวนะครับนะพอพอชุมชนของ มุสลิมมากขึ้นก็จะกระเถิบแล้วก็ขยายชุมชนออกไปการขยายชุมชนที่เห็นชัดมากก็คือการสร้างมัสยิดขึ้นมาเป็นศูนย์กลางมัสยิดก็จะกระจายตัวออกจากชุมชนนะครับแล้วก็ไปสร้างชุมชนใหม่คงไม่ต่างจากเวลาวัดก็จะมีการกาลัมปนาพื้นที่เหมือนกันนะครับ นะฮะต่อจากนั้นก็จะมีอันนี้เป็นชุมชนของพวกชีอะนะครับหรือพวกเจ้าเซนนะครับก็จะมาตั้งอันนี้ได้รับพระราชทานที่ดินให้อยู่บริเวณที่เรียกว่าปากคลองมอนนะครับก็จะขึ้นมาอยู่นะระหว่างคลองมอนกับคลองบางกอกน้อยนะครับใกล้นิวาสถานของพวกตระกูลบุญนาคก็จะอยู่แถวๆบริเวณเขตเดียวกันนะบ้านของสมเด็จเจ้าพระยา นะครับอันนี้คือกลุ่มที่อยู่ฝั่งทางด้านที่เรียกว่าฝั่งฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจะเริ่มเห็นชัดเจนมากก็คือในรัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นมานะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เริ่มมีการขุดคลองนะครับนะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งมีการขุดคลองที่เรียกว่าคลองมหานาคเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มุสลิมก็มีส่วนสำคัญก็คือพวกอาสาจามจากนั้นก็เลยใช้ตัวบริเวณสองฟากคลองนี้เป็นที่ตั้งของมุสลิมจามซึ่งมุสลิมจามเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่นับถือ ศาสนาอิสลามนิกายซุนนะห์นะครับซึ่งเป็นนิกายย่อยก็คือนิกายชาฟีซึ่งเป็นนิกายใหญ่มากของมุสลิมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นจะเราสังเกตเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ใหญ่มากของมุสลิมนิกายซุนนะห์นะครับแล้วก็เป็นที่ที่ขยายต่อไปเรื่อยๆขุดคลองจึงเหมาะมากที่เวลามีคนอพยพเข้ามาตอนหลังเนี่ยก็จะมาเกาะตัวอยู่ริมฝั่งคลองมหานาคและคลองที่ต่อไปกับคลองมหานาคก็คือคลองแสนแสบนั้นเราก็จะเห็นว่าในปัจจุบันนี้ที่ดินของมุสลิมส่วนใหญ่ที่อพยพมาจากมาลายูหรือออร์แกนายูเนี่ยจะเกาะตัวในช่วงแรกๆนะอยู่บริเวณริมคลองมหานาคเรื่อยไปจนมาถึงคลองแสนแสบนะครับ นะนี่เป็นกลุ่มและกลุ่มที่เราถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดนะครับนะเราก็จะเห็นอันนี้เป็นภาพแสดงให้เห็นบริเวณตรงปากคลองมหานาคนะครับที่บรรจบเข้ากับคลองคูเมือง นะส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือพวกมุสลิมที่เป็นพ่อค้านะครับพ่อค้าที่เข้ามาในช่วงเวลานั้นซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากอินเดียหรือมาจากประเทศในอาณานิคมของตะวันตกในช่วงต่อๆมานะครับก็จะตั้งชุมชนอยู่บริเวณที่เป็นแถวสาทรนะครับบริเวณบางรักเนี่ยซึ่งซึ่งอยู่ตอนล่างของแม่น้ำเจ้าพระยาลงไปนะครับนั้นเราก็จะเห็นว่านี่คือเป็นชุมชนที่จะเกิดขึ้นก็เกิดเป็นเป็นมัสยิดของพวก กลุ่มที่มาจากอินเดียบ้างปากีสถานในปัจจุบันบ้างนะครับ อันนี้คือการตั้งชุมชนของมุสลิมนะครับนี่คือกลุ่มแรกนะฮะ ของมุสลิมที่อยู่ในเมืองบางกอกที่ตั้งชุมชนอยู่นี่มุสลิมกลุ่มใหญ่ที่สุดที่อพยพเข้ามาคือกลุ่มที่มาจากหัวเมืองมาลายูนั่นเองทีนี้มายังไงนะครับก็จะเกิดอธิบายเรื่องเรื่องของรัฐปัตตานีสักสักนิดหนึ่งนะครับรัฐปัตตานีหรือปาปาตานีเนี่ยเป็นรัฐที่เรียกว่าเป็นสุลต่านเนตนะครับเป็นรัฐที่มีการปกครองเป็นอิสระไม่ได้ขึ้นตรงกับสยามนะครับเป็นรัฐที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานคือย้อนไปตั้งแต่ประมาณตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบหกเป็นอย่างน้อยนะครับรัฐนี้มีผู้นำหรือมีการปกครองของตัวเองอยู่แล้วนะครับ น่าจะพัฒนามาจากรัฐที่ชื่อว่าลังกาสุกะนะครับในยุคสมัยโบราณเลยนะครับอันนี้เป็นแผนที่ที่แสดงให้เห็นความสำคัญของรัฐปัตตานีในยุคแรกขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะครับรายละเอียดคงรออ่านในตัวงานวิจัยอีกทีหนึ่งนะครับแผนที่ที่เราเห็นนี่เป็นแผนที่ที่เขียนโดยมาหวนซึ่งเป็นอารักษ์ของเจิ้นเหอนะครับตอนที่เข้ามาแล้วก็เขียนบริเวณแผนที่ คาบสมุทรภาคใต้นะฮะแล้วก็ทำให้เห็นว่า บริเวณนี้มันเป็นรัฐที่มีมุสลิมอาศัยอยู่แล้วในช่วงเวลาที่เจิ้นเหอเข้ามานะครับ ในยุคนั้นนี่เองเนี่ยเป็นยุคที่รุ่งเรืองสูงสุดของปัตตานีก็คือยุคที่เริ่มเปลี่ยนมาเป็นอิสลามนะครับโดยราชวงศ์ศรีวังสาหรือโคทามาลิไค นะครับอันนี้เป็นภาพเขียนของชาวฮอลันดาในศตวรรษที่สิบเจ็ดนะพูดถึงเรื่องราชวงศ์ศรีวังสาซึ่งมี สุลต่านนะหรือสุลต่านาที่เป็นสุลต่านผู้หญิงปกครองต่อกันมาหลายพระองค์นะครับนะฮะเป็นช่วงแรกเลยที่ปัตตานีรุ่งเรืองมากที่สุดนะเป็นยุคทองในยุคแห่งการค้านะก็มีสุลต่านปกครองมาหลายยุคด้วยกันนะแปดพระองค์นะครับแล้วก็ที่โดดเด่นมากก็คือสุลต่านสตรี นะครับสี่พระองค์นะครับรายาสตรีสี่พระองค์นะซึ่งซึ่งรุ่งเรืองมากรุ่งเรืองมากในยุคนี้นะครับยุคนี้ถือเป็นยุคทองปัตตานีและเป็นยุคที่ปัตตานีมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมถึง สามสี่จังหวัดของเรานะครับแล้วก็ลงไปจนกระทั่งถึงกาลันตันไซบุรีนะครับนะค่อนข้างจะใหญ่โตมากนะครับ นะฮะ ต่อมาเมื่อราชวงศ์นี้สิ้นสลายลงนะครับนะสิ้นสลายลงราชวงศ์ใหม่ก็เข้ามาปกครองเป็นราชวงศ์กาลันตัน นะครับนะเนื่องจากว่าเครือข่ายของรัฐ ในคาบสมุทรเนี่ยเขาจะมีการแต่งงานกันในหมู่ราชวงศ์เชื้อพระวงศ์เพราะฉะนั้นก็มีการอ้างสิทธิ์ในการปกครองนะครับเมื่อราชวงศ์โคทามลิไคสิ้นสุดลงราชวงศ์ปัตตานี ก็ถูกปกครองโดยราชวงศ์กาลันตันนะครับซึ่งซึ่งก็มีความสัมพันธ์กัน นะอันนี้ก็เป็นราชวงศ์ที่ปกครองกันขึ้นนะครับในระหว่างที่ราชวงศ์ โคทามลิไคกับราชวงศ์กาลันตันปกครองนี่เองเป็นช่วงเวลาที่สยามกำลังขยายอิทธิพลลงไปสู่ บริเวณคาบสมุทรตอนล่างนะครับตั้งแต่อยุธยา ผมตั้งข้อสังเกตว่าแต่เดิมเนี่ยเขาค่อนข้างจะมี มีปริมณฑลของอำนาจกันอยู่ตรงบริเวณทะเลลุ่มทะเลสาบสงขลานะครับและจากนั้นเนี่ยพอต่อมาเมื่อนครศรีธรรมราชต้องการขยายตัวลงไปถึงลุ่มทะเลสาบสงขลาตอนล่างเนี่ยก็เลยเกิดการปะทะกันกับอำนาจของปาตานีนะครับแล้วก็นำไปสู่สงครามที่ที่ยืดเยื้อต่อมาแล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะผลัดกันเป็นพูดง่ายก็คือเป็นรัฐบรรณาการนะในช่วงความสัมพันธ์นี้ผมคงจะไม่อธิบายรายละเอียดมากนะครับ ในช่วงที่สามเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ปัตตานีเป็นยุคที่สยามเริ่มเข้าไปมีอิทธิพลต่อปัตตานีผ่านทางสงครามนะครับเราเรียกยุคนี้ว่ายุคสมัยเจ็ดหัวเมืองนะครับก็คือเป็นยุคที่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะครับรายละเอียดสำคัญก็คือว่าในช่วงเวลานั้นน่ะพูดง่ายๆก็คือสยามต้องการสร้างอำนาจขึ้นมาใหม่รื้อฟื้นอำนาจของอยุธยาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งการรื้อฟื้นอำนาจของอยุธยาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องกำราบหัวเมืองทั้งหลายที่เคยเป็นรัฐบรรณาการทั้งหมดนะรอบข้างนะไม่ใช่กรณีกับปัตตานีอย่างเดียวกรณีของล้านช้างกรณีของกัมพูชาหรือแม้รัฐมอญก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐสยามพยายามที่จะเข้าไปควบคุมเพราะนั้นปัตตานีการกระบวนการของการการยึดครองหรือการโจมตีปัตตานีเนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเช่นเดียวกันกับรัฐจารีตในช่วงเวลาเดียวกันนะเผชิญปัญหาเดียวกันเพียงแต่กรณีของปาตานีเนี่ยมีประเด็นที่สลับซับซ้อนขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องพม่าเข้ามานะครับซึ่งถ้าเราอ่านเอกสารในในในเอกสารหลายชุดในช่วงต้นรัตนโกสินทร์เราจะเห็นว่า ปัญหาใหญ่อันหนึ่งก็คือว่า สยามไม่ไว้วางใจว่าปาตานีจะไปร่วมมือกับพม่าหรือเปล่าในการที่จะทำศึกกระหน่ำกับสยามในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมถึงนำไปสู่สงครามที่กรมพระราชวังบวรจะต้องไปจัดการกับปาตานีต้องทำอะไรสักอย่างกับพื้นที่ตรงนั้นนะครับก็เลยนำไปสู่การไปยึดครองแล้วก็จัดตั้งเป็น รูปแบบของ หัวเมืองเจ็ดหัวเมืองนะก็คือพูดง่ายๆก็คือลดอำนาจหรือความเข้มแข็งลงรัฐเจ็ดหัวเมืองก็ทำหน้าที่ที่จะส่งบรรณาการนะหนึ่งในนั้นก็คือบุงามาศนะครับไปอันนั้นก็จะมีฐานะเป็นรัฐบรรณาการนะครับแต่ยังไงก็ตามปัตตานีรัฐปัตตานีในในในการที่แตกสลายไปแล้วนั้นก็พยายามที่จะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาให้ได้นะในการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นสยามจะมองว่าการที่ปัตตานีนั้นพยายามที่จะฟื้นฟูขึ้นมานั้นเป็นเรื่องที่ กระทบกระเทือนต่ออำนาจหรือบารมีของสยามในคาบสมุทรเพราะนั้นมันก็เลยนำไปสู่สงครามที่ตามมาหลายครั้งนะครับสงครามครั้งแรกอันนี้โดยสรุปก็คือว่าเป็นสงครามที่เกิดขึ้นนะครับในสมัยรัชกาลที่หนึ่งในครั้งนั้นก็มีการกวาดต้อนผู้คนจำนวนมากนะครับมาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวที่เราเรียกกันว่าชาวตานี นะครับคนคนสยามจะเรียกมุสลิมจากปัตตานีว่าแขกตานี นะครับชุดนั้นจะมามากที่สุดนะครับก็คือชาวตานีขึ้นมาจากเมืองปัตตานีนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยแบ่งแยกออกเป็น สามสี่ จังหวัดไปแล้ว นะครับอันนี้เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงการมาถึงนะฮะเป็นเป็นแสดงให้เห็นถึงการขนผู้คนเข้ามารวมทั้งปืนใหญ่นะครับซึ่งจริงๆปืนใหญ่มีอยู่สามกระบอกด้วยกันนะครับนะปืนใหญ่ปืนใหญ่ที่สร้างมาตั้งแต่ยุคสมัยราชวงศ์โคตามลิไคมีสามกระบอกแต่ขนมาได้จริงๆแค่กระบอกเดียว นะครับอีกกระบอกหนึ่งไม่ปรากฏส่วนอีกกระบอกหนึ่งนั้นจมนะจมลงไปตอนที่ขนขึ้นมานะครับก็เหลืออยู่เพียงกระบอกเดียวก็คือนางพญาตานีหรือว่าพญาตานีนะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่กระทรวงกลาโหมนะครับ นะฮะนะมีสองมีสามอันนะครับปืนใหญ่มีสามกระบอกนะศรีนครามหาเลลาแล้วก็พญาตานีซึ่งปืนใหญ่เนี่ย ผมก็ต้องทำวิจัยต่อไปอีกนะครับยังถกเถียงกันอยู่เราจะพบเรื่องตำนานลิโตเกียม ลิมกอเหนียวใช่ไหมฮะนะครับแต่ว่ามันก็มีบันทึกอีกชุดหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าปืนใหญ่นี้ไม่ได้หล่อโดยชาวจีนแต่เป็นการหล่อโดยโดยจักรวรรดิออตโตมันส่งมานะเป็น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 มุสลิมเป็นคนหล่อนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามตำนานเหล่านี้เราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันมาเมื่อไหร่นะครับ เอาล่ะ คงไม่ไปถึงตำนานนี้เป็นภาพแสดงให้เห็นการแบ่งเจ็ดหัวเมืองโดยสรุปนะครับก็ปัจจุบันนี้บางบางอำเภอ บางบางบางเมืองก็กลายเป็นอำเภอไปนะครับอยู่ในเขตจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับก็จะแบ่งเป็นเจ็ดหัวเมืองและในเจ็ดหัวเมืองก็มีเจ้านายปกครองของตัวเองมีราชวงศ์ปกครองซึ่งมีทั้งราชวงศ์ที่สวามิภักดิ์ต่อกรุงเทพมีบางราชวงศ์ที่เป็นกลางบางราชวงศ์ก็กระด้างกระเดื่องกับกรุงเทพเพราะนั้นกรุงเทพก็ต้องทำการปราบปรามอยู่เป็นระยะนะครับ นะฮะการปราบปรามอีกครั้งหนึ่งก็คือการปราบปราม ในช่วงสมัยรัชกาลที่สามนะครับซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นกบฏที่ไซบุรีนะเรียกว่ากบฏไซบุรีการปราบปรามที่ไซบุรีอันนี้แสดงให้เห็นถึงวิธีการเข้ามานะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งของของมุสลิมชาวตานี ก็มีการกระจายตัวนะครับการแต่งการตั้งนะในการกระจายตัวนั้นชาวตานีได้รับพระราชทานที่ดินนะครับ จากการวิจัยพบว่ามีการแบ่งผู้คนตามวิชาชีพหรือความชำนาญด้วยกลุ่มเจ้านายเนี่ยจะอยู่ชั้นในก็คืออยู่ในเมือง นะครับนะฮะบริเวณตั้งแต่แถวสี่แยกบ้านแขกไปเนี่ยนะครับใกล้ๆศูนย์อำนาจเนี่ยจะเป็นกลุ่มเจ้าเมืองจะถูกแบ่งไว้เป็นส่วนน้อย ช่างฝีมือจะถูกแบ่งไปให้กับบรรดาขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะครับเช่นช่างทองนะครับหรือช่างฝีมือต่างๆก็จะถูกกระจายไปในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือชาวไร่ชาวนากลุ่มเกษตรกรพวกแรงงานไร้ฝีมือพวกนี้เนี่ยจะถูกส่งออกไปบุกเบิกพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นจะกระจายตัวไปอยู่ในคลองที่ขุดขึ้นใหม่ก็คือคลองสาขาของคลองมหานาคที่ขุดต่อไปต่อมาจึงจะขุดแยกออกไปก็คือคลองแสนแสบและสาขาของคลองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือสภาพของคลองประมาณช่วงปลายรัชกาลที่ห้าต่อรัชกาลที่หกจะเห็นว่าบ้านเมืองลักษณะของคลองก็จะมีลักษณะของการอยู่อาศัยลักษณะของเรือนริมน้ำเป็นเรือนแพบ้างหรือเป็นเรือนขัดแตะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นลักษณะของชุมชนมุสลิมในยุคแรกก็คงอยู่ในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ นะในยุคที่สองก็คือในยุคสมัยรัชกาลที่สามนะจะมีสงครามใหญ่อีกครั้งหนึ่งกับหัวเมืองทางมาลายูอันนี้จะเป็นรัฐไซบุรีนะครับคือลงใต้จากปาตานีลงไปอีกนะครับแขกส่วนใหญ่ที่ถูกกวาดต้อนมาคือแขกที่อยู่รอบๆแคว้นไซบุรีนั่นเองนะครับนะผมไม่อธิบายว่าขัดแย้งยังไงแต่ในที่สุดแล้วจากเมืองไซก็จะเข้ามาอยู่นะครับในกรุงเทพ น่า เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าในสงครามครั้งนี้ค่อนข้างจะมีหลักฐานละเอียดโดยเฉพาะฝ่ายของสยามนะครับฝ่ายของสายมาลายูนั้นหลักฐานไม่ค่อยละเอียดนะกล่าวถึงเพียงคร่าวๆเท่านั้นเองแต่หลักฐานของสยามกล่าวไว้ละเอียดทีเดียวนะครับว่าตั้งอยู่ที่ไหนมาอย่างไรดูแล คนที่มานี่อย่างไรนะครับคือในจดหมายเหตุหลวงอุดมสมบัติซึ่งผมถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นเพราะว่าหลวงอุดมสมบัตินั้น เป็นเหมือนกับเลขาที่คอยจดเหตุการณ์นี้นะครับนะก็เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ต่างๆนี้ก็ก็ทำให้เห็นชัดเลยเออมันมีการเริ่มขุดคลองแสนแสบกันแล้วในรัชกาลที่สามนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นภาพคลองแสนแสบสมัยรัชกาลที่หกนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการขุดคลองต่อเชื่อมต่อมาจากคลองมหานาคคลองแสนแสบไปเชื่อม เข้าไปในเขตทางฝั่งตะวันออกเข้าไปทางฉะเชิงเทราคือคลองนี้เดิมจริงๆตั้งใจจะให้เป็นคลองยุทธศาสตร์ในการเดินทัพเพื่อจะไปรบกับทางฝั่งเขมรนะครับแต่ต่อมาเนี่ยคลองเหล่าคลองนี้ก็กลายเป็นเส้นทางสัญจรแล้วกลายเป็น พูดง่ายก็คือ พื้นที่สำคัญในการที่จะบุกเบิกกรุงเทพออกไปทางฝั่งตะวันออกนะครับ นะในที่สุดแล้วมุสลิมก็เลยไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ถูกกวาดต้อนมาจากไซบุรีมามาสมทบกับพวกตานีก็เกิดการขยายตัวขึ้นมานะครับนะก็เลยเกิดชุมชนขึ้นมานะจากนั้นก็ขยายต่อฮะไป ชุมชนตั้งแต่บ้านครัวบ้านดอนคลองตันนะฮะแถวบ้านผมบางกะปิมินบุรีหนองจอกไปจนทั้งถึงลาดกระบังแถวเนี้ยจะกลายเป็นพื้นที่ที่มีมุสลิมอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเป็นเขตที่มีมุสลิมอาศัยอยู่อันนี้เป็นภาพคลองแสนแสบนะสมัยช่วงปลายรัชกาลที่ห้าต่อรัชกาลที่หกนะครับ นะเราจะเห็นคลองแสนแสบนี่ช่วงคลองตันนะครับนะ อันนี้เป็นภาพประมาณช่วงรัชกาลที่สามเป็นชาวตะวันตกเข้ามาแล้วก็แล้วก็เป็นภาพพิมพ์นะเขียนเป็นลงไปในหนังสือของเขานะให้เห็นพวกชาวมาลายูนะครับซึ่งก็รวมๆกันนะซึ่งอยู่ในยุคสมัยนั้นนะครับ นะ อันนี้ผมจะให้ดูหลักฐานชั้นต้นส่วนหนึ่งนะที่ผมใช้ศึกษาให้ดูที่ที่เขียนเส้นไฮไลท์สีเหลืองเอาไว้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในเรื่องของว่าปฏิบัติอย่างไรกับคนที่ถูกกวาดต้อนเข้ามานะแขกจากหัวเมืองไซ ในในเอกสารนี้แสดงให้เห็นว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงให้ความสำคัญกับกับแรงงานที่ถูกกวาดต้อนมามาก ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะให้ดูแลให้มีสุขภาพดีเพราะว่าคนเหล่านี้จะต้องไปบุกเบิกพื้นที่เพื่อเปิดพื้นที่ฝั่งตะวันออกเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือคนพิการคนที่ทุพพลภาพเนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับรัฐสยามในช่วงเวลานั้นในการที่จะใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าทรงเราจะปรากฏข้อความนี้อยู่ในจดหมายเหตุหลวงอุดมสมบัติทรงตรัสเอาไว้หลายครั้งด้วยกัน กำชับกับขุนนางผู้ใหญ่หลายคนที่เกี่ยวข้องในการดูแลมุสลิมกลุ่มทั้งไซบุรีทั้งปาตานีเนี่ยให้ดูแลคนเหล่านี้นะครับเพื่อให้มีสุขภาพมีพลานามัยมีร่างกายแข็งแรงพอที่จะบุกเบิกพื้นที่เพราะว่าสยามนั้นต้องการแรงงานนะในการผลิตและก็มาเสริมอันนี้จดหมายเหตุของหลวงอุดมสมบัตินะครับ นะเพราะฉะนั้นโดยสรุปเราจะเห็นว่า ปัญหาใหญ่ในการที่ทำไมสยามต้องทำสงครามกับปาตานีหลายครั้งก็เพราะว่า กรณีของปาตานีนั้นเมื่อสยามอยู่ไกลจากตัวสยามมากไม่อยู่ไกลมากเนี่ย แล้วปาตานีก็ตั้งตัวเป็นอิสระจากสยามอยู่เป็นระยะระยะระยะสยามก็มองว่าอันนี้เป็นกรณีตัวอย่างที่จะต้องจัดการปราบปรามการปราบปรามก็มีหลายระดับตั้งแต่ระดับแรกก็คือยึดอำนาจก่อนนะครับจากนั้นก็สลายอำนาจนะเมื่อสลายอำนาจก็ยังไม่สำเร็จอีกในที่สุดก็กวาดต้อนผู้คนซึ่งเป็นพลเมืองสำคัญเข้ามาเพราะฉะนั้นในการกวาดต้อนก็เป็นเป็นหนทางสุดท้ายในการพูดทำลายอำนาจของรัฐปาตานีนะและคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็มาอยู่ในกรุงเทพนะครับเมื่อมาอยู่ในกรุงเทพแล้วคนเหล่านี้ก็กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะถ้าเราดูจากแผนที่นะครับอันนี้เป็นภาพแสดงให้เห็นการกระจายตัวจะเห็นว่าสีที่เข้มๆสีส้มสีแดงเนี่ยเป็นสีที่มีประชากรมุสลิมอยู่มากเราจะเห็นว่าในลุ่มแม่น้ำภาคกลางตอนล่างเนี่ยนะครับตั้งแต่กรุงเทพและจากนั้นก็ขยายตัวไปในปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงเช่นอยุธยานนทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับรอบๆเนี่ยจะมีประชากรมุสลิมหนาแน่นมากนะครับอันนี้เป็นลักษณะอย่างหนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า ออแรนายูนะครับหรือชาวมาลายูที่ถูกกวาดต้อนมานั้น คือไพร่พลในยุคแรกเลยของการสร้างบ้านแปลงเมืองของกรุงเทพในยุคแรกเป็นแรงงานสำคัญในระบบการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นทรัพยากรสำคัญมากในระบบการผลิตถ้าเป็นระบบจารีตก็คือระบบไพร่ นะครับถ้าเป็นระบบ แรงงานก็คือใช้ในการรบและใช้ในทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับผมก็ขอสรุปในช่วงแรกไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์จุลฤทธิ์พงศ์มากนะครับผมคิดว่าอาจารย์จุลฤทธิ์พงศ์ได้เปิดประเด็นหลักๆที่สำคัญนั้นเนี่ยในสี่ประเด็นด้วยกันนะครับในประเด็นแรกสุดเนี่ย เราหลับตานึกภาพของสยามในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยเป็นยุคแห่งการสถาปนาศูนย์กลางอำนาจรัฐใหม่เนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การในการสถาปนาศูนย์กลางอำนาจรัฐใหม่ขึ้นมาเนี่ยรัฐใหม่ก็จะพิจารณาในเรื่องของปริมณฑลทางอำนาจของรัฐ ว่าควรที่จะแผ่ขยายหรือครอบคลุมไปมากน้อยแค่ไหน การพิจารณาปริมณฑลทางอำนาจเนี่ยมันจะสัมพันธ์โดยตรงกับปัจจัยสองปัจจัยด้วยกันคือหนึ่งปัจจัยเรื่องทรัพยากร นะว่าเราขยายอำนาจเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเราคาดหวังที่จะได้ทรัพยากรอะไรมันเกิดภาพของการขยายตัวลงไปทางคาบสมุทรไทยมาลายูตอนล่างเพราะว่ามันเกิดการ เติบโตและการความความต้องการในเรื่องของดีบุก ขึ้นมาพอสมควรทีเดียวนะฮะกับอีกอันหนึ่งนั้นเนี่ยเป็นการขยายไปโดยสัมพันธ์กับปัญหาความมั่นคง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าอาจารย์จุลฤทธิ์พงศ์เปิดประเด็นที่น่าสนใจและหลายคนไม่ได้คิด พม่าเนี่ยให้ความสนใจกับคาบสมุทรไทยเนี่ยมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอลองพญา นั่นคือปลายอยุธยา สองสามศูนย์สาม นะกองทัพของพระเจ้าอลองพญาที่ยกเข้ามาทางด่านสิงขรเนี่ยเป็นกองทัพที่เปลี่ยนเส้นทางเดินทัพใหม่ของพม่าเลยคือลงไปคุมในเขตของคาบสมุทร